สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำไอตัวหน้าต่างอย่างนี้ครับเห็นไหมอ่าเราผมจะมาสอนทำอ่าวิธีเปลี่ยนไอตัวสไลด์หน้าอ่าหน้าไอตัวไออะไรนะหน้าโฮมหลักของเรานะครับโอเค วิธีเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างนี้นะครับคือให้เรากดคำว่า setting ตรงนี้ก่อน ให้เราหานะครับไอคอน setting นะครับเนี่ยเนี่ยผมมาให้ดู setting สีเขียวกดเข้าไปปุ๊บจากนั้นนะครับให้เรากดเลือกไอเนี่ย virtual workspace นะครับกดเข้าไปปุ๊บอะจากนั้นเห็นไหมมันจะมี virtual environment เราสามารถเลือกเลยว่าจะเอาไหนเนี่ยผมเลือกอันนี้อ่าเนี่ยแต่ต้องรอติดตั้งก่อนอะไรประมาณเนี้ยรอติดตั้งเสร็จก่อนนะครับ นี่เห็นไหมรอติดตั้งเสร็จไม่รอโหลดไหมอ่าวันนี้รอ หลังจากที่เราต้องการไอตัวหน้าโฮมหลักให้เป็นยังไงแล้วนะครับแล้วก็เลือกแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเลย install เลย นี่นะครับเห็นไหมนี่แค่นี้เองอ่าโอเคครับ ถ้างั้นผมขอจบวิธีเปลี่ยนหน้าโฮมหลักไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ